และมาดูกันนะครับว่าของข้างในนะครับมีอะไรนะครับ เพื่อนๆผู้ที่กดติดตามก่อนนะครับ ก็จะมีสิทธิ์นะครับได้เข้าถึงนะครับสินค้าชิ้นนี้ก่อนนะครับ รีบกดติดตามนะครับติดตามแล้วมาดูกันว่าข้างในนี้นะครับมีอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ รีบๆได้ก็รีบนะครับด่วนๆได้ก็ด่วนๆนะครับ ในกล่องไม่มีแล้วนะครับเราก็มาลุ้นกันต่อว่าในนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นแบงค์เป็นแหนบๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เห็นก่อนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์นี้ไปนะครับ รีบเลยนะครับ รีบกดติดตามและรีบมาดูกันว่าราคาชิ้นนี้จะเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ นี่ก็คือโอ้ย ครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มานะครับ ครั้งแรกที่ได้มาเลยนะครับ แบงค์นะครับ5 บาทนะครับ แบงค์5 บาทนะครับ อยู่ที่นะครับไม่ผ่านใช้นะครับ UNC เรียงเลขนะครับ ที่สำคัญก็จะเป็นเลข 9 ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้าน 9 ด้านหน้าแบบนี้นะครับแหนบละ 35,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นนะครับแหนบนี้นะครับ 30,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อใบเดียวนะครับ 300 บาทนะครับ แบงค์5 บาทหลังวัดครับ